ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ลาน้อย ได้จัดกิจกรรมโครงการกิจกรรมจิตอาสานักศึกษา กศน.เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีนายสุทธิพงศ์ เสริมสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแม่ลาน้อย เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายรู้จักเสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อประโยชน์ส่วนรวม รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี